สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับผมอยากจะมาเล่าเรื่องของการหลอกลวงที่มีลักษณะทำเป็นขบวนการอย่างเช่นคดี Forex สาม ดี นะครับก็จะมีลักษณะการแบ่งหน้าที่นะครับนะฮะแล้วก็ร่วมเป็นขบวนการในการหลอกลวงประชาชนก็จะทำให้ประชาชนสูญเสียทรัพย์สินจำนวนมาก ตอนนี้นะครับก็มีลักษณะ การหลอกลวงที่อาศัยความเป็นครูบาอาจารย์อาศัยเป็นคนที่นะเอ่อเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือออกทีวีบ่อยๆนะครับแล้วก็มีช่อง YouTube มี Facebook อะไรต่างๆเป็นของตัวเอง นะเวลาเราออกทีวีบ่อยๆแล้วเราเป็นครูบาอาจารย์ นะเราให้ความเห็นต่างๆทางด้านวิชาการ พอมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เราก็มาทำธุรกิจโดยเอาธุรกิจบังหน้า นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ทำช่อง YouTube บ้างให้ความรู้บ้าง อ้างตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญบ้าง นะครับแอบถ่ายรูปกับรัฐมนตรีบ้างแอบถ่ายรูปกับคนใหญ่ๆโตๆบ้าง หลังจากนั้นชื่อเสียงความดังต่างๆทางโซเชียลและการที่เราออกทีวีและความเป็นครูบาอาจารย์นะทำช่อง YouTube พูดอะไรคนก็เชื่อ เราก็จะอาศัยความเป็นครูบาอาจารย์นั้นไปหลอกลวงนักธุรกิจต่างๆมากมายนะครับวิธีการหลอกลวงเนี่ยในเมื่อคนที่เป็นครูบาอาจารย์มีการศึกษาสูงนะครับเป็นคนดังมีเครดิตทางสังคม ก็จะมีวิธีการหลอกลวงที่สลับซับซ้อนตัวเองจะเป็นคนนะ ทำคลิปอะไรต่างๆโครงการขึ้นมา หลังจากนั้น <coughs> ก็จะไปหลอกลวงนักธุรกิจให้มาร่วมลงทุนนะโดยวาดฝันขายฝันว่าโครงการนี้จะกำไรกำไรยี่สิบ สามสิบล้านร้อยล้าน หลังจากนั้นก็เสนอ โครงการต่างๆให้กับนักธุรกิจที่มีฐานะทางการเงินสูงโดยอาศัยชื่อเสียงความเป็นครูบาอาจารย์หลังจากนั้นก็จะตั้งนอมินีขึ้นมานะมาไปทำสัญญงสัญญากับนะคนที่สนใจลงทุน <coughs> หลอกเงินมาร่วมลงทุนสุดท้ายตัวเองไม่มีชื่อ เกี่ยวข้องอะไรต่างๆในกิจการที่ไปหลอกร่วมลงทุน นะลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนในลักษณะที่ทำเป็นกระบวนการ นะครับการจะดำเนินคดีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะคนเหล่านี้มีการศึกษาสูงอาศัยความเป็นครูบาอาจารย์อาศัยชื่อเสียงศรัทธาความดังทางโซเชียลและออกทีวีก็หลอกลวงประชาชน สัญญาต่างๆตัวเองก็ไม่เซ็นชื่อนะมีนอมินีมารับเงินรับทองสุดท้ายโครงการต่างๆที่อ้างว่าลงทุนนั้นก็เจ๊งทุกโครงการสร้างความเสียหายให้กับสังคมเป็นจำนวนมากดังนั้นก็ให้ระมัดระวังคนมีการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์บางคนบางท่านใช้ความดังหลอกลวงประชาชน